ต้นไม้สูงเหล่านี้เป็นต้นโปรดของนกหัวขวาน ต้นที่โตเต็มที่มักจะเป็นโพรงอยู่ภายใน ทำให้ง่ายต่อการเจาะเข้าไป นกหัวขวานนั้นมักจะทำรังอยู่ด้านใต้ของต้นไม้ที่เอนอยู่ เพื่อหลีกเลี่ยงฝนและสัตว์นักล่า แต่ที่ใดในป่าที่รังของนกหัวขวานจะได้รับผลกระทบได้ ตอนนี้เป็นช่วงต้นเดือนเมษายน และนกหัวขวานโอกินาวาตัวหนึ่งกำลังมุ่งมั่นทำงาน เศษไม้กระเด็นออกมาในขณะที่มันกำลังสร้างรัง นกหัวขวานส่วนใหญ่สร้างรังใหม่ทุกๆปี ปากที่แข็งแกร่งของมันถูกออกแบบมาให้เจาะเข้าไปในเนื้อไม้ และมันผสมพันธุ์ตลอดชั่วชีวิต เพศของนกหัวขวานนั้นแยกแยะได้ง่าย ตัวที่มีสีน้ำตาลเข้มเป็นตัวเมีย ในขณะที่ตัวที่มีหัวสีแดงเป็นตัวผู้ การสร้างรังเป็นหน้าที่ที่ต้องทำร่วมกัน ตอนนี้เป็นปลายเดือนเมษายน รังสร้างเสร็จและมันก็เริ่มวางไข่แล้ว ตอนนี้นกหัวขวานมีหน้าที่ร่วมกันอีกอย่างหนึ่ง มันมองดูรอบๆอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ตัวเมียจะเข้าไปในรัง ถึงคิวของเธอที่จะกกไข่แล้ว ภาพที่บันทึกภายในรังของนกหัวขวานโอกินาวาอีกตัวหนึ่ง แสดงให้เห็นว่า มันใช้เศษเปลือกไม้มาเป็นที่รองสำหรับไข่สี่ฟอง ซึ่งเป็นจำนวนปกติสำหรับการวางไข่แต่ละครั้ง